ดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาววันนี้แม่น้องณดาจะไปตามหลานยายอีทหลานยายอีทฝันแม่นนานๆฝันทีหนึ่งงวดนี้ฝันแล้วพี่น้อง ฝันว่าลุงตาย ไปรับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนจะไป กดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันฝันแม่นมันเคยฝันมันเคยบอกถืก
เพิ่นอยู่บ้านหรืออยู่ไส
เพิ่นอยู่กรุงเทพไปอยู่นำพ่อเพิ่น
อืมหลานอายุส่ำใดพี่
17ปี
เรียนอยู่พุ่นบ่ค่ะ
เรียนอยู่กรุงเทพ
อืม
มันฝันว่าลุงถิดตายแล้วก็ตั้งศพไว้เรือนหลังนี้ล่ะแล้วก็ไห้ ประทินก็ไห้ว่าซั่นมันก็ไห้ว่าซั่นว่าซั่น บัดนี้ก็เอาตั้งศพไว้นี่ล่ะตั้งศพไว้เรือนนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่บ่รู้ว่ามันสิออกบ่ออกนะ
อายุคนเท่าไหร่แล้วมึง
อายุ60ปี
คนที่ตายน่ะ
60
เลาเกิดพ.ศ. 07
เกิดพ.ศ. 07 อายุ60ปีแล้วบ้านเลขที่หลังนี้เด็กที่จัดงานศพ
แม่น แม่น 104
โอ้ยแต่มันว่าแล้วค่ะมันเต็มเต็มเกิดแล้ว
ออกไปแล้วไหม
เออบ้านเลขที่หลังนี่104
ตัวนี้เนาะ อืม 104
มันก็สิบ่เหลือ04ติเนาะ
เหลือ04 กับเหลืออายุ
4กับ 60 อายุ
อายุ 60
กับเหลือพ.ศ.เกิดเนาะ
พ.ศ. เกิด07
อืม
อายุ60ปี แฟนประทินนี่ล่ะ
โอ้ฝันว่าแฟนประทินตาย
แม่น
หลานผู้ฝันนี่บัดอยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ ตอนนั้นมันฝัน อยู่นี่ล่ะมันว่าฝันว่าไฟไหม้เรือน
อืม
บ้านเลขที่70เลขก็ออก70เลยตอนนั้น
ป้าดฝันแม่นคักเนาะ
อ้าวมันฝันแม่นอยู่เดะมันฝันมันบอกหลายเที่ยแล้วเดะ
ค่ะ
ฝันมันบอกหลายเที่ยแล้วมันก็ออกหลายเที่ยอยู่
อันนี้เพิ่นโทรมามื้อใดค่ะ
โทรมาเมื่อวานนี่ <laughs> ส่งข้อความมาบัดนี้ส่ง
อื ม ฝันว่าลุงเนี่ยเนาะ
แม่นลุงอยู่บ้านหลังนี้ล่ะแฟนประทินนี่ล่ะอายุ
ตาย
60ปีตายว่าซั่น แล้วก็ เกิดพ.ศ. 2507
เกิดพ.ศ. 07อายุ60ปีตายแล้วก็จัดงานศพอยู่นี่
จัดอยู่เรือนหลังนี้เลยบ้านเลขที่ 104
อื ม
มันเหลือ104ออกไปแล้วเหลือแต่ 60 ครับ
ถ้าเก่าเพิ่นฝันเห็นคนตายมันออกอายุหรือออกพ.ศ.เกิด
มันบ่เคยฝันเห็นคนตายมันฝันเห็นตั้งแต่ว่าไฟไหม้เรือนนี่ไฟไหม้เรือนหลังนี้ บ้านเลขที่70มันก็ออก70
อืม อื
เที่ยวนั้นมันฝัน
มฝันแม่นคักเนาะ
แม่น
ขนาดอยู่กรุงเทพยังมาฝันเกี่ยวอยู่บ้านเนาะ
มันก็สิผูกพันกับอยู่นี่นะมันก็หัวก็ไปเรียนอยู่พู้น
อื ม
มันฝันยามใดก็ว่ามันแม่นซุเที่ยอยู่
ฝันยามใดนี่โทรมาบอกเลยแม่นบ่
ตั้งแต่กี้มันบ่ได้อยู่กรุงเทพแล้วแต่กี้มันก็อยู่ขอนแก่นนี่มันฝันบัดใดก็ว่ามันออกซุงวดใช่ไหม
อืม ค่ะ
โดนโดนดอกมันสิฝัน
บ่ได้ฝันทุกงวดนานๆทีฝัน
แม่นโดนโดนนานนานที60 90ก็ซื้อไว้ได้เด้อห่าเที่ยมันกลับหัวกลับหาง
อื
จ้า
ม คนตายอา พ.ศ. 07 07 พ.ศ. 07 อายุ60 ปีถ้าบ้านเลขที่หลังนี้ที่จัดงานศพบ้านเลขที่104เนาะ
แม่น
14ออกแล้วก็สิเหลือ04เนาะในคลิปนี้อาจจะเป็น04กับ60กับ70ตัวกันก็คือ90กันกลับหัวมันบ่พีด
แม่น
กันกลับหัว เพราะว่าร้านเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนานๆที่จะฝันนะคะ นะคะจะพาไปส้ม แม่ ปลาทินเนาะไปฟังไปเบิ่งปลาทินเผาหน่อไม้นำกันเด้อค่ะเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขท้ายๆคลิปให้นะคะหน่อไม้ป้าสุดยอด
ปะทิน หน่อไม้น้อยใหญ่ๆน่ะ
พ่อแม่หน่อไม้ตัวนี้
ไม่กับหน่อไม้ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
หน่อเดียวแกงเป็นหม้อ
พ่อแม่หน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ธรรมดาได้พ่อแม่มันเลยจ้ะนี่
ควร
ขาคนกับบ่ปานป้าดทั้งหน่อไม้
โอ้
หน่อใหญ่ค่ะ
หยกทั้งหน่อไม้เลี้ยง มื้อนั้นเอาไปเผา บักหลายมื้อนี้เอามาอีกแล้ว
มื้อนี้บ่ได้หลายเท่ามื้อนั้น
เป็นร้อยกอว่าซั่นปลาทินว่า
บ่ได้หลายมันได้กะโหลกแล้วกะโหลก
โอ้มันถูกฝนเนาะ งามคักงามแน่
หน่อเดียวกับโอ้จะได้โลแม่จ้ะนะ
นะคะ
นอนละไหเด้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อุปุอิปิอีก
งามค่ะ เฮ็ดไว้ถ้าขายหรือเฮ็ดไว้ถ้ากินปะทิน
ขายพร้อมกินนำพุ่นแหล้วเฮ็ดไว้ให้
ทั้งขายทั้งกิน
นะ
คุณเดอักลากอยู่พุ่นคุณเขา
เพิ่นเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้โอ้เนาะเด้อเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เฮ็
บ่
กินได้เลยเด้อนั่นเฮ็ดแซ่บเฮ็ด
ดแบบนี้
เออ
จืดไว้เลย
ไปเผา
กินได้เลย
พุ่นนี่หลังจากเผาแล้วก็เฮ็ดเป็นถุงแบบนี้พี่น้อง ทำเป็นถุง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 ละโลละโลเลยจ้ะ ทั้งนู่นเลย หลังจากเผาแล้วก็เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไว้จ้ะไว้ขายหนาแล้งจ้ะ
เอาอะไรจ๊ะ
เผาเข้าไป กำลังจะก่อไฟเผาหน่อไม้
วิธีเผา
บ่ปิดหน้าปิดตาว่าเลาสิให้เลขลับเลาว่าเลขลับบ่มี เดี๋ยวสิ
บ่มีจะได้มีเลขเด็ดอยู่เนาะ
หน้าตาย้านหน้าดำย้านหน้าดำเลยปิดไว้
มันย่านหน้าดำพุ่นวะ
ควันหลาย
อ้อนหน่อไม้นะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
ตอนนั้นวันเกิดมันก็ออกเนาะวันเกิดมันอายุ มันเกิดเดือนมีนาว่างที่ผ่านมานั่นมันออก16 17นั่นมันอายุ 16ย่าง17นั่นก็ออกทั้งล่างทั้งบน
จ้าจ้า
วันเกิดมัน
บ่แน่ดอกเนาะ
เขาเป็นคนมีเส้นเนาะเขาเว้าหยังก็เป็นเลข
เขานานๆเขาฝันทีหนึ่ง
บ่ได้ฝันบ่อยๆ
ตอนอยู่กรุงเทพคือกันตอนอยู่นำกันคือกันมันว่าย่ากายฝันว่าเลขออก65ว่าซั่นบัดงวดนั้นหวยอั้นว่าที่นี่
เออ
อืม
ออกอีหลีบ่ได้ซื้อ
เจ้ ย่าอาจจะมาเสียใจเลยเจ้
ย่ากายฝันว่าหวยออก65ว่าซั่นหาซื้อไสก็บ่ได้หวยอั้น
ฝันแม่นเนาะ
แล้วบ่ได้ซื้อจ้อย งวดนั้นโอ้ยออกมาเสียดายคักยังวะ
ร้านพี่อีท
หลานนี่ล่ะลูกบักที่มันโทรมาว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้แม่นี่ล่ะ
จ้าหลานพี่
อืม
ลูก
ฝันว่าลุงตาย ลุงตายอายุ60ปีพ.ศ.เกิด2507จัดงานศพอยู่บ้านเลขที่104นะคะ หลานเพิ่นเป็นคนฝันแม่นแต่ว่าบ่ได้ฝันทุกงวดเด้อพี่น้อง ปีหนึ่งฝันพอ3ครั้งบ่ค่ะ
ว่าอยู่
อืม
แต่ว่าฝันยามใดออกยามนั้นแม่นบ่พี่อีท
ฝันน้อย
หลานพี่อีทเป็นคนฝันแม่นแล้วโค้งสุดท้ายพี่อีทบ่ฝันบ่ค่ะ
ทันได้ไกลอยู่แหม
อันซื้อไว้อัน มื้อนั้นเนาะ509แม่นบ่พี่อีทซื้อไว้แล้วก็บ่ทันฝันหรือจั่งใด
แม่น บ่ทันได้ฝันอีกอยู่
มีแต่หลานฝันเพิ่นอยากมาแบ่งปันนะคะหลานชายเพิ่นฝันคักฝันแน่ฝันว่าลุงตายหรือแฟนประทินนี่นะ ตายคักตายแน่ตายแล้วก็จัดงานศพอยู่บ้านเลขที่104พ.ศ.เกิดเพิ่น2507นะคะ ประทินกับเผาหน่อไม้อยู่นี่ล่ะโอ้คนอิหยังซะมาขยันแท้
ๆอืม
คุ้มหน้าคุ้มตาว่ามันสิเอาเลขลับให้ว่าเลขลับบ่มี เห็นเขาเจ้าคุ้มหน้าบอกเลขลับเลขลับลับแบบคุมหน้าเนี่ย
ปิดหน้าปิดตายันคน
ลืม
รับครับรับแน่เตะปิดหน้าปิดตา
นี่ละควนมันสิแล้ว
เพิ่นเผาหน่อไม้เพิ่นว่า
นาน นานพี่คิดฝันนะคะ
ไม่มีคำว่าจนในหมู่คนขยัน
บ่จนดอกเราบ่อึดเงินดอกยายทิน
โอ้ยเอาเงินไปไว้ไสลูกหลานก็บ่มี
ลูกก็เรียนจบแต่โดนแล้ว
ลูกก็จกหมดมีแต่หลานอยู่นี่โอ้ยหน่อไม้มีแต่หน่อใหญ่ๆใส่คักใส่แหน่คักบ่คักพี่น้องจนถังแตกเบิ่งเบิ่งเนี่ย เอาหน่อไม้ใส่ยัดจนถังแตกโอ้ยคนอีหยัง มันมีถังเดียวบ่แม่ประทิน
อันนี้มันยังดีๆอยู่ใส่ของ
ใส่ให้มันแตกๆแล้ว
ใส่ของใส่ลุยๆแบบลุยๆนะ
เนี่ยหน่อใหญ่คักๆปานว่าขาคน หน่อไม้หยกกับหน่อไม้เลี้ยงพี่น้องเพิ่นขยันคักขยันแหน่คันบ่มีหม้องเอาเงินไว้มาฝากหนูไว้เด้อประทินเด้อ